ซื้อบ้านแถมเมียแบบนี้มีที่ไหน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้ผมมีหนังสนุกสนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกแล้ว กับหนังเก่าที่มีชื่อเรื่องว่า My Five Wives เรื่องราวของเศรษฐีแก่จากเมืองหลวง ที่เงินมันเหลือก็เลยเอาไปซื้อบ้านที่ต่างจังหวัด แต่แล้วเขากลับพบว่าที่เมืองแห่งนี้มีธรรมเนียมประหลาด ที่ใครซื้อบ้านก็จะได้เมียจากเจ้าของคนเก่าไปด้วย แล้วเศรษฐีแก่ของเราจะไหวไหมล่ะเนี่ยได้เมียมาอีกตั้งห้าคน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปเอาใจช่วยเขากันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้รู้จักกับประวัติของมอนตี้ เศรษฐีเจ้าของบริษัทก่อสร้างประจำเมืองลอสแองเจลิสแห่งนี้ เขาเติบโตมาจากครอบครัวที่ยากจนแต่ก็กระเสือกกระสนจนกลายเป็นเศรษฐี มอนตี้พยายามใช้ชีวิตบั้นปลายอย่าง happy เจอผู้หญิงคนไหนทำดีด้วยเขาก็ขอเธอแต่งงานไปซะหมด โดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเธอหวังจะมาปอกลอกเขา วันนี้มอนตี้จึงต้องมาที่ศาลเพื่อพบกับคุณทนายและบรรดาเมียเก่าของเขา ที่วันนี้บรรดามีเมียทั้งสามคนก็มากันที่ศาลพร้อมหน้าเพื่อมาพิจารณาคดีที่จะฟ้องหย่ามอนตี้ก็เล่าให้ทนายของเขาฟังว่า เมียของเขาแต่ละคนนั้นแสบสันแค่ไหน ทุกคนต่างตั้งใจที่จะเข้ามาเอาเงินของเขา ถึงขั้นบางคนคบกับเขาสามเดือนก็หลอกให้เขาแต่งงาน ขาอ่อนกูก็ยังไม่เคยจับแล้วทำไมกูต้องแบ่งเงินให้มึง โชคยังดีที่คุณทนายสาวสวยคนเก่งของเขา ก็เตรียมหลักฐานมาแน่นหนาจนทำให้มอนตี้นั้นหลุดคดีฟ้องหย่ามาได้ และแล้วอาเฮียมอนตี้ก็กลับมาเป็นหนุ่มโสดอีกครั้ง คุณทนายสาวก็บอกมอนตี้ว่านายช่วยคบใครโดยที่ไม่ต้องไปแต่งงานกับเขาจะได้ไหม มอนตี้ก็บอกว่าเขาจะพยายามแต่บางครั้งหัวใจของเขามันก็เรียกร้อง ต่อมามอนตี้ก็บินจาก แอล เอ ไปที่ยูทาห์เพื่อไปพักผ่อนและไปหาที่ดินมาพัฒนา เขามาถึงก็ได้พบกับเรนายหน้าอสังหา เรก็พาเขาเข้าไปในเมืองเรดวูดที่ดูเหมือนจะเป็นเมืองที่คงวิถีการดำรงชีวิต แบบสมัยก่อนเอาไว้อยู่ ผู้คนยังคงนั่งรถม้าแต่งตัวโบราณ และยังมีขนบธรรมเนียมที่รักษาไว้อย่างเคร่งครัด จากนั้นเราก็จะได้พบกับไอดอน มาเฟียปล่อยเงินกู้ประจำเมืองเรดวูดที่คอยหากินจากพวกชาวบ้าน ถ้าใครไม่มีเงินมาจ่ายมันก็จะยึดบ้านยึดทรัพย์สิน ตอนนั้นไอ้สจวตลูกน้องของเขาก็มาบอกข่าวดีกับไอดอนว่าบ้านและที่ดินที่ท่านอยากจะซื้อนั้นตอนนี้เจ้าของมันได้ตายลงไปแล้ว และกำลังจะถูกเอาออกมาประมูล ไอดอนมันก็รีบโทรหาโทนี่เจ้าพ่อเงินกู้ที่อยู่ที่ แอล เอ ซึ่งไอโทนี่นี่แหละที่เป็นคนต้องการที่ดินผืนนี้ ทางด้านเอเรก็พามอนตี้ไปดูที่ดินผืนนั้นเหมือนกัน และดูเหมือนมอนตี้ก็จะชอบเป็นอย่างมาก เขาเห็นที่ก็มีไอเดียจะพัฒนาเป็นสกีรีสอร์ทที่จะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นหลั่งไหลมาที่เมืองนี้ และแล้วก็ตัดมาที่งานประมูล ไอดอนไม่รู้เลยว่ามีคู่แข่งแปลกหน้าอย่างมอนตี้ทั้งคู่ก็ประมูลแข่งกันโดยที่ดอนไม่รู้เลยว่ามอนตี้นี่มาจากไหนวะเนี่ยและดูเหมือนความรวยของเจ้าพ่อเงินกู้อย่างดอนนั้นจะสู้มอนตี้ไม่ได้ สุดท้ายไอ้บักดอนก็พ่ายแพ้ไป ที่ดินผืนนั้นก็ตกเป็นของมอนตี้ มอนตี้ก็พาเรไปฉลองที่ร้านอาหาร จะสั่งไวน์มาดื่มแต่ดูเหมือนที่เมืองนี้เขาจะไม่เสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เรก็บอกว่าที่เมืองนี้เขามีธรรมเนียมไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ มอนตี้ก็บอกอีห่าแล้วแบบนี้กูจะเปิดสกีรีสอร์ทได้ยังไงไม่มีเหล้า เรก็บอกไม่ต้องห่วงที่ดินผืนนั้นมันออกนอกเมืองไปนิดหน่อย ตอนนั้นมอนตี้ก็สังเกตแขกที่โต๊ะด้านหลังของเร เป็นชายแก่ที่มีสาวสวยล้อมรอบถึงสี่คน มอนตี้ก็บอกแหมลูกสาวพวกเขาน่ารักพ่อจัง แต่เรก็มากระซิบบอกนั่นไม่ใช่ลูกนั่นมันเมีย ที่เมืองแห่งนี้ยังมีความเชื่อแบบโบราณ ว่าผู้ชายนั้นจะมีเมียกี่คนก็ได้ แถมชายชรานั้นนับว่าเป็นของดีของาวๆเพราะพวกเธอเชื่อว่ายิ่งแก่ก็ยิ่งเข้าใกล้พระเจ้า อีกทั้งที่เมืองนี้เมื่อสามีได้ตายลงไป ทรัพย์สินก็จะถูกส่งต่อรวมทั้งเมียเมียของเขาด้วย ต่อมาไอ้ดอนกับสจวตลูกน้อง ก็บินไปที่ แอล เอ เพื่อไปพบกับไอ้โทนี่ มันไปบอกข่าวร้ายเรื่องงานประมูล ที่มีคนมาแย่งประมูลทรัพย์ที่โทนี่นั้นอยากได้ โทนี่ก็ขู่ไอ้ดอนว่าเราตกลงกันแล้ว มึงรีบไปแก้ไขไม่อย่างนั้นกูไม่รับรองความปลอดภัย วันต่อมามอนตี้ก็เอาเช็คเงินสด ห้า ล้านเหรียญเพื่อจะไปเบิกเงินที่ธนาคารในเมือง โดยที่ไม่รู้เลยว่าแบงค์นี้มันเป็นของไอ้ดอน ไอ้ดอนก็บอกให้ลูกน้องของเขายื้อไว้ให้นานที่สุด เพราะมันหวังว่าจะหาทางหยุดยั้งมอนตี้ได้ และอีกด่านหนึ่งที่มอนตี้ต้องผ่านไปก็คือเหล่าบาทหลวง พวกเขาจะต้องตัดสินว่ามอนตี้เป็นชาวคริสต์ที่ดี มอนตี้จึงจะสามารถซื้อทรัพย์สินนั้นได้ มอนตี้ก็บอกไม่ต้องห่วงผมมีทั้งความเชื่อและธนบัตรเป็นตั้งๆ เขาก็จัดการบริจาคให้โบสถ์ไปหลายตังค์ บาทหลวงเห็นเงินก็บอกว่าแหมยินดีต้อนรับครับท่าน ยินดีด้วยกับที่ดินและเมียใหม่ มอนตี้ก็บอกที่ดินนะกูเข้าใจแต่เมียใหม่เนี่ยมายังไง บาทหลวงก็บอกว่าเธอเป็นเมียของเจ้าของเก่าที่ตายไป มอนตี้ก็จะเปลี่ยนใจบอกกูไม่เอาว่ะกูเพิ่งจะหย่ามา แต่พอเขาหันไปเห็นสาวๆทั้งสามคน สเตฟานีเวอร์จิเนียและซาร่า ความหื่นก็ครอบงำแล้วก็บอกว่าผมรับครับไม่ปฏิเสธ และแล้วงานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างรวดเร็ว มอนตี้ก็ได้แต่งงานกับสาวๆทั้งสามคน และยินดีทำหน้าที่ผัวที่ดีให้พวกเธอทุกคน ถึงแม้อายุจะมากแต่มอนตี้ก็ยังมีน้ำยา และดูเหมือนเมียใหม่ของมอนตี้ทั้งสามคนนั้นจะคิดแต่เรื่องเซ็ก มอนตี้ก็ดีใจเพราะบรรดาเมียที่เขาหย่ามานั้นคิดแต่เรื่องเงิน เขาไม่เคยต้องเมื่อยเอวขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต มอนตี้ถึงขั้นต้องซื้อเครื่องแจกบัตรคิวไปไว้ที่บ้าน เพื่อมาให้บรรดาเมียของเขามานั่งรอว่าวันนี้จะเป็นคิวของใคร หลายวันต่อมาก็มีงานประจำปีจัดขึ้นที่หมู่บ้าน สเตฟานีหนึ่งในเมียของเขาก็เอาพายมาร่วมแข่งขัน ที่งานนั้นมอนตี้ก็ได้พบกับไอ้ดอน เขาก็บอกว่าไม่โกรธกันนะเฮียเงินมันเหลือ มอนตี้ยังยัดเงินให้บาทหลวงบอกว่าวันนี้เมียผมเอาพายมาแข่ง ถ้าเมียผมชนะแล้วมีหวังแล้วผมบริจาคเงินก้อนใหญ่อีกแน่ บาทหลวงก็ต้องมาชิมพายของสเตฟานี ถึงแม้รสชาติจะเหมือนขี้แต่เขาก็ให้เธอชนะ จากนั้นมอนตี้ก็ได้มาพบกับเมียของไอ้ดอน ที่ดูเหมือนจะเป็นพี่สาวแท้ๆของสเตฟานี หลังจากจบงานเลี้ยง วันต่อมาก็ดูเหมือนจะมีคนในหมู่บ้านตายอีกแล้ว ไอ้ดอนก็รีบโทรไปบอกโทนี่ว่าครั้งนี้บ้านหลังนี้ต้องตกเป็นของคุณอย่างแน่นอน โทนี่ก็บอกว่าดีแล้วมึงไปจัดการมาให้เรียบร้อย ไอ้บักดอนก็เข้าไปคุยกับเมียทั้งสองคนของเจคอบเจ้าของบ้านที่ตายจากไป และก็บอกว่าเจคอบนั้นกู้เงินจากธนาคารของเขาไปหลายบาท ถ้าไม่มีตังค์มาจ่ายดอกมีหวังบ้านเธอก็จะถูกยึด พวกเธอก็ขอเวลาหาเงินแต่ไอ้ดอนก็บอกว่ากูให้ถึงวันพรุ่งนี้ ทั้งสองคนก็ร้องไห้เสียใจแล้วกูจะไปหาที่ไหนมาให้มึงวันนี้ ทางด้านมอนตี้วันนี้ตื่นมาแต่เช้า ก็พบว่าสาวสเตฟานีกำลังทำครัว แต่ดูเหมือนเธอจะมีแต่ความมุ่งมั่นและฝีมือไม่มีเลยแม้แต่น้อยทำให้เขาต้องทรมานจากอาหารรสชาติหมาไม่แดก จากนั้นน้องเวอร์จิเนียก็มาขอร้องมอนตี้ มอนตี้ก็บอกว่าได้เลยจะน้องมีอะไรก็บอกเฮียมาได้เลย แต่คำขอร้องของเวอร์จิเนียก็คือให้เขาแต่งงานกับน้องสาวของเธอ มอนตี้ก็บอกจะบ้าเหรอเมียแค่สามคนเฮียก็จะไม่ได้นอนอยู่แล้ว แต่พอเวอร์จิเนียเอารูปของทั้งสองคนให้เขาดู นกเขาของมอนตี้ก็เรียกร้องให้เขานั้นไปพบเธอ และที่นั่นเขาก็ได้เจอกับซาร่าและเมแกน พวกเธอก็ร้องไห้แล้วก็บอกข่าวร้าย ถ้ามอนตี้ไม่แต่งงานกับพวกเธอก็มีหวังบ้านเธอก็จะถูกยึดตอนแรกมอนตี้ก็ยังจะลังเล แต่พอเห็นสำรับอาหารที่ถูกเตรียมไว้อย่างดี ก็รู้ได้ทันทีว่าสองคนนี้เขามีเสน่ห์ปลายจังหวะ มอนตี้ที่ทนกินอาหารรสชาติหมาไม่แดกของอีสเตฟานีมานาน เขาก็เลยตัดสินใจรับเธอทั้งสองคนเป็นภรรยา และบาทหลวงก็ทำการแต่งงานให้กับเธอทั้งคู่ และดูเหมือนสาวๆในเมืองนี้ก็จะคิดแต่เรื่องเซ็กทำให้ตอนนี้เฮียมอนตี้นั้นถึงกับขาเปี้ยกันเลยทีเดียว มอนตี้บอกกูขอนอนเฉยๆเธอจะทำอะไรก็ได้ all you can eat ทางด้านไอ้ดอนตอนนี้ก็หัวเสียหนักเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องของมัน ไปหาหลักฐานมาทำลายชื่อเสียงของมอนตี้เพื่อจะให้เขานั้นโดนขับออกจากหมู่บ้านไอ้สจวตก็ไปดักรอมอนตี้เพื่อจะแอบถ่ายตอนเขาสูบบุหรี่แต่ด้วยความปัญญาอ่อนของมันทำให้มันเข้าห้องน้ำผิดไปถ่ายรูปไอเฮียกล้ามใหญ่แทนโดนกระทืบไปหนึ่งทีอิ่มตีนเลยกู ต่อมามอนตี้ก็พามีเมียของเขาทั้งห้าคนไปฮันนีมูนที่ลาสเวกัสและดูเหมือนพวกเธอก็จะนำแต่โชคดีมาให้เขาที่นั่นเองระหว่างที่มอนตี้เล่นเทนนิสเขาก็บังเอิญได้เจอกับไอ้โทนี่โทนี่ก็เข้าไปแซวบอกแหมเฮียนี่ดีจังมีลูกยังสาวตั้งห้าคนแล้วก็รักพ่อซะด้วยแต่มอนตี้ก็บอกนั่นไม่ใช่ลูกนั่นเมียเขาทั้งหมดโทนี่ก็บอกแหมเฮียนี่น่านับถือต่อมามอนตี้ก็พาพวกเธอไปนอนที่สระว่ายน้ำโดยที่ระหว่างนั้นไอ้สจวตก็แอบมาตามถ่ายรูปเขาด้วยมอนตี้ก็ปล่อยให้บรรดามีเมียได้ผ่อนคลายกันเองแต่แล้วระหว่างนั้นพวกเธอก็ได้ไปเจอกับอีเจ๊ผัวทิ้งที่ชวนสาวๆให้ไปฟังงานสัมมนาของนักเขียนสาวที่เขียนหนังสือรณรงค์สิทธิสตรีพวกเธอก็เข้าไปฟังการปราศัยของบาบาร่าเจ้าของหนังสือปลุกใจสาวๆให้ต่อต้านผัวให้พวกเธอนั้นยืนด้วยลำแข้งของตัวเองและดูเหมือนพวกเธอก็จะอินซะด้วยหลังจากนั้นมอนตี้กลับมาก็ได้เจอกับอีสาวบาบาร่าในลิฟต์เขาเห็นเธอหน้าตาเครียดๆก็พยายามคุยเล่นแต่เธอก็บอกกูไม่ใช่ darling มึงอย่ามาเรียกกูที่รักและพอมอนตี้กลับไปถึงห้องเขาก็พบว่ามีเมียของเขาทั้งห้าคนนั้นหายไปเขาลงไปถามพนักงานหน้าโรงแรมพนักงานก็บอกว่าพวกเธอเรียกแท็กซี่ไปที่บาร์โฮสมอนตี้ก็รีบตามไปที่นั่นสาวๆกำลังมีความสุขกับการโชว์หนุ่มกล้ามใหญ่มอนตี้พยายามจะเข้าไปแต่ก็โดนการ์ดไล่ออกมาเขาก็เลยแอบเข้าไปทางหลังร้านปลอมตัวแล้วก็ไปตามสาวๆกลับบ้านตอนนั้นไอ้การ์ดกล้ามปูก็เห็นมอนตี้เข้าพอดีพยายามจะเข้าไปทำร้ายเขาแต่สาวๆก็บอกนี่แน่อย่ามาแตะผัวกูหลายวันผ่านไปพวกเธอทั้งห้าคนก็กลับมาถึงที่หมู่บ้านและดูเหมือนทริปฮันนีมูนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงพวกเธอไปตลอดกาลจากสาวโบราณที่ไม่เคยเปิดหูเปิดตาตอนนี้พวกเธอทั้งห้าดูเหมือนจะกลายเป็นสาวเปรี้ยวเยี่ยวลาดจนทำให้ชายทั้งหมู่บ้านนั้นตกตะลึงในความมั่นของพวกเธอและดูเหมือนตอนนี้พวกเธอก็จะเลิกเป็นแม่บ้านออกไปทำงานแล้วก็ให้มอนตี้นั้นเป็นพ่อบ้านแทนต่อมามอนตี้ก็ไปที่ไซต์ก่อสร้างของเขาเขาก็บ่นกับไอเลว่าตอนนี้มีเมียของเขานั้นเปลี่ยนไปหมดตั้งแต่อ่านหนังสือเล่มนี้ของอีบาบาร่าเลก็บอกมอนตี้ว่าเขาควรจะอ่านดูบ้างแต่แล้วตอนนั้นเองคนงานก็ดูเหมือนจะขุดเจออะไรบางอย่างเลรีบเข้าไปดูก็พบว่าเป็นโครงกระดูกของมนุษย์มอนตี้จึงสั่งให้เรนั้นเอากระดูกไปตรวจสอบจากนั้นหนังตัดมาเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ไอ้โทนี่มันกำลังถูกจีโอเจ้านายใหญ่ของมันโทรมาตามเรื่องว่าที่ดินที่กูสั่งให้มึงไปซื้อนั้นได้หรือยังไอ้โทนี่ก็บอกว่าเราเจอปัญหานิดหน่อยครับนายจีโอก็บอกว่าปัญหาอะไรมึงรีบไปแก้ซะอย่าให้กูลงไปเองมีหวังมึงจะเจ็บตัวไอ้โทนี่ก็เลยรีบโทรสั่งการไอ้ดอนไอ้ดอนก็เลยไปค้นแบงค์ปลอมที่อยู่ในแบงค์เตรียมเอามาวางกับดักมอนตี้ตอนนั้นมอนตี้ก็เดินเข้ามาในธนาคารขอถอนเงินไปหกร้อยเหรียญไอ้สจวตก็เลยไปหยิบแบงค์ปลอมมาให้มอนตี้ก็เอาไปใช้จ่ายโดยไม่สงสัยว่ามันเป็นแบงค์ปลอมต่อมาดอนก็เรียกทุกคนมาคุยบอกว่าตอนนี้แบงค์ปลอมกำลังระบาดแล้วเขาก็ได้ใส่ร้ายมอนตี้ว่าเป็นคนเอาแบงค์ปลอมเข้ามาใช้ สุดท้ายมอนตี้ก็ถูกจับเข้าคุกแม้เขาพยายามจะต่อสู้คดีแต่ดูเหมือนทุกอย่างก็จะถูกวางแผนมาไว้หมดแล้วต่อมาโทนี่ก็มาถึงที่เมืองเรดวูดเพื่อมาถามไอ้ดอนว่ามึงจัดการตัวปัญหาให้กูได้หรือยังไอ้สจวตก็เลยบอกว่าเราเพิ่งจัดการส่งมันเข้าคุกเพราะว่าเราใส่ความว่ามันใช้แบงค์ปลอมตอนนั้นพนักงานก็แอบได้ยินว่าทั้งหมดมันเป็นแผนของไอ้ดอนนั่นเองแต่ดูเหมือนตอนนี้เหล่าบรรดาเมียของมอนตี้ก็จะไม่เชื่อว่าผัวของพวกเธอนั้นทำความผิดจริงพวกเธอจึงวางแผนที่จะช่วยเขาออกมาจากคุกตอนที่มอนตี้นั้นถูกจับมาขังคุกไอ้ดอนก็ได้มาสมน้ำหน้าเขาและบอกว่าตอนนี้เขาเตรียมจะฮุบทรัพย์สินของมอนตี้ทั้งหมดรวมทั้งบรรดาเมียของเขาด้วยแต่พอไอ้ดอนออกมาจากคุกได้แค่แป๊บเดียวสาวๆก็บุกมาถึงแล้วก็ขโมยรถขยะพวกเธอขับพุ่งชนกำแพงจนพังแล้วก็ช่วยมอนตี้หนีออกมาตำรวจก็ช่วยกันไล่ล่ารวมกับพวกของไอ้โทนี่แต่สุดท้ายมอนตี้แล้วสาวๆก็หนีรอดมาจนได้ทั้งหมดไปซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมกลางป่าแต่มอนตี้ก็บอกกับสาวๆว่าเขาจะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับตัวเองพรุ่งนี้เขาจะให้สาวๆกลับเข้าไปในเมืองให้ตามนายอำเภอมาที่ไซต์ก่อสร้างของเขาส่วนเขาจะรออยู่ที่นี่เช้าวันต่อมาสาวๆก็รีบออกไปแต่ดูเหมือนพวกของไอ้โทนี่และไอ้ดอนมันจะรู้ที่อยู่ของมอนตี้และรอมาดักยิงเขาพวกมันก็พยายามไล่ล่ามอนตี้แต่เขาห้อยพระดีก็เลยหนีมาได้สุดท้ายมอนตี้ก็หนีมาถึงที่ไซต์งานก่อสร้างและตำรวจก็บุกมาที่นั่นมอนตี้พยายามเล่าความจริงทั้งหมดว่าเขาโดนใส่ร้ายจากไอ้ดอนและสจวตตอนแรกตำรวจก็จะไม่เชื่อแต่สุดท้ายเมียของไอ้ดอนที่เป็นพี่สาวของสเตฟานีก็พาป้าพนักงานธนาคารมาเพื่อเป็นพยานเรื่องที่เธอได้ยินแผนการจนพวกมันนั้นถูกจับเข้าคุกระหว่างที่มอนตี้คิดว่าเรื่องทั้งหมดนั้นจบลงแล้วจีโอเจ้านายของไอ้โทนี่ก็เดินทางมาถึงเพื่อจะจัดการกับมอนตี้ด้วยตัวของเขาเองแต่พอจีโอได้เจอกับมอนตี้เราก็จะได้รู้ว่าทั้งสองคนแท้จริงแล้วเป็นเพื่อนรักกันมอนตี้นั้นเคยช่วยชีวิตเขาไว้เขาก็ด่าไอ้โทนี่มึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอมึงสุดท้ายมอนตี้ก็ได้บอกกับสาวๆว่าในเมื่อเรื่องทั้งหมดนั้นจบลงแล้วเขาให้อิสระกับพวกเธอว่าจะอยู่กับเขาต่อหรือออกไปมีชีวิตของตัวเองและแน่นอนพวกเธอทั้งห้าคนก็เลือกที่จะทิ้งเขาสุดท้ายมอนตี้ก็ได้ปล่อยให้กิจการของเขาดำเนินต่อไปและไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการซื้อเรือยอชต์ลำโตและเมียใหม่ของเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเธอคืออีสาวบาบาร่าเจ้าของหนังสือเกียรติผัวนั่นเองและเรื่องราวของอาเฮียเศรษฐีมอนตี้และบรรดาเมียของเขาก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่อง My Five Wives ถ้าเพื่อนๆไปซื้อที่แล้วเขาแถมเมียแบบนี้เพื่อนๆจะเอาไหมสำหรับภาพยนตร์เรื่อง My Five Wives ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพัน ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดเจ็ด คะแนนสุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเด็กกันตาตานี่ทำให้แต่ไม่แก่ได้ไกอารมณ์ในหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่ามีการดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกเมกะเตกะตาระกะ